สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดงานประชุมอวท.ระดับชาติครั้งที่ 32 พัฒนาทักษะวิชาชีพนักศึกษาอาชีวะ ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงานการประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคต แห่งประเทศไทยหรืออวท.การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ระดับชาติครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวรายงานการจัดงาน นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวต้อนรับ และมีนายสมจิตศรีสมพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ประธานกรรมการบริหารอวท.ระดับชาติ ประธานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษา คณะกรรมการดำเนินงาน คณะครู และนักเรียนนักศึกษาองค์การนักวิชาชีพ เข้าร่วมงาน ณ วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบได้กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมกับสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรมาตรฐานดีเด่น และสมาชิกดีเด่น โครงการภายใต้การนิเทศที่ได้รับรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศ เป็นชื่อเสียงของสมาชิกและสถานศึกษา ขอชื่นชมกับสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ที่เข้าร่วมการประชุมวิชาการ เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้ สามารถทำงานเป็นทีม มีภาวะผู้นำ สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ในการพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นโครงการที่ดีที่เปิดโอกาสให้กับสมาชิกองค์การนักวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในการเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป ทางด้านนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยหรืออวท.การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐานระดับชาติครั้งที่ 32 มีองค์การนักวิชาชีพจากสถานศึกษาอาชีวศึกษาภาครัฐและภาคเอกชนจากทั่วประเทศเข้าร่วมทั้งสิ้น 378 แห่ง และมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะกว่า 5,000 คน โดยการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การแข่งขันทักษะพื้นฐาน และหลักสูตรระยะสั้น แบ่งออกเป็นประเภทช่างอุตสาหกรรม ประเภทเทคนิคพื้นฐาน ประเภทพาณิชยกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร และประเภทวิชาชีพระยะสั้น การแข่งขันทักษะพื้นฐาน เช่น การประกวดร้องเพลง ประกวดวงดนตรี การประกวดทักษะด้านภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ทักษะศิลปะวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นต้น ซึ่งการแข่งขันจัดขึ้นทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รวมทั้งสิ้น 105 ทักษะ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมพัฒนาการอาชีวศึกษาสู่โลกสากล มีการพัฒนาความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ วิชาการ และยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษา สมรรถนะสูง ผ่านกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข และถือเป็นกิจกรรมที่รวมพลังชาวอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ และเป็นการสร้างสายใยเครือข่าย พี่น้อง ชาวอาชีวศึกษา ส่งเสริมให้สมาชิกในองค์การได้แสดงออกถึงการเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ถึงความเป็นผู้นำความสามารถ ตลอดจนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิดเห็น พร้อมที่จะนำพาเพื่อนสมาชิกในองค์การ ตลอดจนชุมชน สังคม และประเทศชาติ ให้พัฒนาต่อไปค่ะ